หากเราเดินทางไปยังเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร จะพบวงเวียนน้ำพุขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง รู้จักกันดีในชื่อ วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม ที่วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม มีป้ายหินจารึกภาษาไทยและภาษาจีนว่า อนุสรณ์แห่งนี้เป็นวงเวียนแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นจุดตัดของถนนสามสาย ได้แก่ ถนนไมตรีจิต ถนนมิตรพันธ์ และถนนสันติภาพ เป็นแหล่งขายยางรถยนต์ทั้งใหม่และเก่ามากมายหลายร้าน รวมถึงเป็นแหล่งร้านผลิตป้ายโฆษณา ทิศทางโดยรอบของวงเวียนคือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถนนมิตรพันธ์ มุ่งหน้าแยกนพวงศ์ ทิศตะวันออก ถนนสันติภาพ มุ่งหน้าถนนกรุงเกษม ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ถนนไมตรีจิต มุ่งหน้าแยกไมตรีจิต ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ถนนมิตรพันธ์ มุ่งหน้าแยกหมอมี ทิศตะวันตก ถนนสันติภาพ มุ่งหน้าถนนพลับพลาชัย และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ถนนไมตรีจิต มุ่งหน้าแยกพลับพลาชัย ถนนรอบวงเวียนมีชื่อว่า ถนนวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม รหัสทางแยก เอ็น หนึ่งหนึ่งสอง การเดินทางไปยังวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมนั้น นอกจากจะมีรถประจำทางผ่านหลายสาย ยังสามารถเลือกเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินสายเฉลิมรัชมงคล เอ็ม อาร์ ที Blue Line ขึ้นที่สถานีหัวลำโพง ใช้เวลาเดินทาง สี่ นาที หรือโดยสารทางเรือโดยสารคลองแสนแสบ ท่าเรือตลาดโบเบ อยู่ห่าง เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตร ใช้เวลาเดินทาง สิบสาม นาที หรือท่าเรือสวัสดี อยู่ห่าง หนึ่งพันสิบเจ็ด เมตร ใช้เวลาเดินทาง สิบสี่ นาที ปัจจุบันบริเวณวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถือเป็นหนึ่งในย่านธุรกิจสำคัญแห่งหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันกว้างขวาง แต่จะมีสักกี่คนที่รู้จักวงเวียนแห่งนี้ ในฐานะอนุสรณ์สถานสำคัญแห่งความมั่นคงของชาติ ย้อนเวลากลับไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อนในพระนครนั้น ย่านการค้าอย่างสำเพ็งและบริเวณใกล้เคียง มีชาวจีนเปิดกิจการค้าและอยู่อาศัยอย่างแออัด สิ่งก่อสร้างยังเป็นวัสดุธรรมชาติ อย่างไม้ ไม้ไผ่และใบจาก ประกอบกับวัฒนธรรมการจุดธูปไหว้เจ้า รวมทั้งการหุงต้มอาหารด้วยไม้ฟืนและถ่าน ล้วนเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้อยู่เสมอ และมักเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้าง ดังเช่นในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณตำบลหัวลำโพง เป็นบริเวณกว้าง ด้วยอาคารบ้านเรือนติดไฟง่าย การเข้าไปดับเพลิงทำได้ยาก เพราะทางแคบ แม้จะเกิดช่วงกลางวัน แต่ก็สูญเสียชีวิตและสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมาก ดังที่บันทึกไว้ในราชกิจจานุเบกษาว่า เกิดเพลิงที่ปากตรอกบ่อนเบี้ยเก่าหัวลำโพงตั้งแต่ช่วง เก้านาฬิกาก่อนเที่ยงกว่าเพลิงจะสงบเป็นเวลาตีสองบ้านเรือนถูกเพลิงไหม้ สองร้อยสี่สิบ หลังตึกของกรมพระคลังข้างที่และรถรางอีกหนึ่งคันทรัพย์สินเสียหายมูลค่า เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ลูกเสือเสียชีวิตหนึ่งคนและมีผู้บาดเจ็บอีกสี่คน ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเพราะนายซ้วยจุดธูปไหว้แล้วธูปคงไม่ลุกลาม หลังเหตุการณ์ครั้งนั้นกระทรวงนครบาลโดยเจ้าพระยายมราชจึงทูลเกล้าถวายโครงการปรับปรุงพื้นที่บริเวณนี้ต่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้มีการตัดถนนเข้าไปในพื้นที่ เมื่อพระองค์ทรงเห็นชอบในโครงการดังกล่าว จึงโปรดเกล้าให้ประกาศพระราชกฤษฎีว่าด้วยการตัดถนนในที่เพลิงไหม้ตำบลหัวลำโพงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ดังนี้ มีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าให้ประกาศพระราชกฤษฎีกาให้ทราบทั่วกันว่า ในการเกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่ตำบลหัวลำโพงในท้องที่อำเภอป้อมปราบศัตรูพ่าย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ นั้น ทรัพย์สมบัติของประชาชนเป็นอันตรายเสียหายเป็นอันมาก แต่หากเป็นเวลากลางวันจึงยังพอป้องกันไว้ได้ไม่ไหม้มากมายไป ทั้งนี้ก็เพราะพื้นที่ในละแวกนั้นมีบ้านเรือนปลูกสร้างเบียดเสียดเยียดยัดซับซ้อนกัน ไม่มีถนนหนทางใหญ่ๆเพียงพอ ให้เป็นทางทำการป้องกันอันตรายได้สะดวกท่วงที นอกจากนี้ยังเป็นตำบลที่ไม่สะอาดพอ เป็นเหตุให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้มากกว่าตำบลใกล้เคียงอยู่เสมอ สมควรที่จะมีถนนผ่านเข้าไปในละแวกนี้ให้พอควร ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในทวีปยุโรป เป็นการสู้รบระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งมีประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส และรัสเซียเป็นผู้นำ กับฝ่ายมหาอำนาจกลาง ซึ่งมีผู้นำได้แก่ เยอรมนี และออสเตรียฮังการี ในครั้งนั้นประเทศสยาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ดำเนินนโยบายรักษาความเป็นกลางอย่างเคร่งครัด อีกทั้งชาวสยามจำนวนไม่น้อยมองว่า เราไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมสงครามโลก เพราะอยู่ไกลจากที่เกิดเหตุ ไม่ควรสิ้นเปลืองงบประมาณส่งคนไปร่วมรบ การประกาศตัวเป็นกลางเหมือนในตอนแรก น่าจะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว บริบทของประเทศสยามในขณะนั้นคือ อยู่ตรงกลางระหว่างประเทศที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งเป็นฝ่ายสัมพันธมิตร และมีสัมพันธ์อันดีกับชาวเยอรมัน ซึ่งเป็นกลุ่มมหาอำนาจกลาง ประเทศสยามก็มีข้าราชการชาวเยอรมัน ทั้งในฝั่งทหารและรัฐบาล เมื่อเราประกาศตัวเป็นกลาง ในขณะที่ประเทศรอบข้างเป็นฝ่ายสัมพันธมิตร ทำให้ชาวเยอรมันเดินทางเข้ามาอยู่ในสยามมากขึ้น จนฝ่ายสัมพันธมิตรมองว่าสยามเป็นแหล่งพักพิง และกระจายข่าวของชาวเยอรมันในภูมิภาคนี้ ในขณะที่ฝั่งเยอรมันเองก็ไม่ได้เชื่อในความเป็นกลางของเราเท่าไหร่นัก สยามวางตัวเป็นกลางมาได้สามปี ก็เกิดเหตุการณ์กองทัพเยอรมันยิงเรือโดยสารของพลเรือน ซึ่งผิดข้อตกลงระหว่างประเทศ รวมไปถึงมีการฆ่าผู้บริสุทธิ์มากมาย ดังความในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีถวายบังคมพระบรมรูปบูรพกษัตริย์ห้าพระองค์ว่า ผู้ประพฤติมิเป็นธรรม และละเมิดต่อแบบธรรมเนียมธรรมะระหว่างประเทศ ประเทศที่เป็นกลางทั้งหลายจึงเริ่มเคลื่อนไหว ประเทศกลุ่มหนึ่งจึงตัดสินใจเข้าร่วมสงครามโลกเป็นกลุ่มที่สาม หรือ Third Wave นำโดยสหรัฐอเมริกา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสื่อสารกับทูตสยามในประเทศต่างๆตลอดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง อีกทั้งพระองค์ยังทรงตระหนักดีว่า ฝ่ายสัมพันธมิตรน่าจะได้รับชัยชนะในสงคราม ซึ่งเมื่อสงครามสงบลงแล้ว หากสยามเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร ย่อมได้ประโยชน์ในการเจรจากับนานาประเทศ เพื่อแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ทั้งในเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขต และการแก้พิกัดภาษีศุลกากร พระองค์จึงทรงส่งจดหมายไปประท้วงเยอรมนี และติดต่อกับสถานทูตอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส ถึงเงื่อนไขต่างๆในการเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร และทรงตัดสินพระทัยประกาศสงครามเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยประกาศสงครามกับกลุ่มประเทศฝ่ายมหาอำนาจกลาง และส่งทหารอาสาไปร่วมรบณสมรภูมิทวีปยุโรป จนกระทั่งมีการลงนามในสัญญาพักรบหยุดยิง ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด อันเป็นชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรและสยามประเทศ ส่งผลให้เมื่อสิ้นสุดสงคราม ประเทศสยามได้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การเมืองระหว่างประเทศ และการทหาร รวมทั้งสามารถเรียกร้องแก้ไขและยกเลิกสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมของชาติมหาอำนาจที่เคยทำไว้กับสยาม เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชดำริว่า ควรจะสร้างถาวรวัตถุเป็นอนุสรณ์ถึงวันที่ประเทศสยามประกาศสงครามต่อฝ่ายมหาอำนาจกลาง และเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวงเวียนพร้อมกับถนนสามสาย ณ บริเวณที่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ในตำบลหัวลำโพง ซึ่งอยู่ท้องที่อำเภอป้อมปราบศัตรูพ่าย ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามวงเวียนและถนนรวมกันว่า ยี่สิบสอง กรกฎาคม บริเวณวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม ในแผนที่กรุงเทพ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ยังระบุชื่อถนนว่า ถนน ยี่สิบสอง กรกฎาคม เพื่อเป็นอนุสรณ์วันที่สยามประเทศประกาศสงครามในครั้งนั้น จึงได้พระราชทานนาม วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม ส่วนถนนสามสายนั้น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้พระสารประเสริฐ ตรีนาคประทีป ปลัดกรมพระอารักษ์คิดชื่อถนนให้มีความหมายเกี่ยวเนื่องกันดังนี้ ถนนสายที่หนึ่ง ถนนไมตรีจิต ถนนสายที่สอง ถนนมิตรพันธ์ และถนนสายที่สาม ถนนสันติภาพ ส่วนวงเวียนยังคงใช้นามพระราชทานเดิมคือ วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ วงเวียนแห่งนี้ถูกใช้เป็นที่สังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคาแบบไม่เต็มดวง ที่เห็นได้ในประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องจากชื่อสถานที่ตรงกับวันเกิดปรากฏการณ์นี้ ซึ่งนับเป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่ยาวนานที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกด้วย